รางวัล Ig Nobel ประจำปี สองพันสิบสี่ ครับ รางวัลของสาขาชีววิทยามอบให้กับ ทีมซึ่งได้ทำการบันทึกอย่างละเอียดว่าสุนัขเนี่ยอุจจาระและปัสสาวะตามทิศทางของแม่เหล็กโลก คือหมายความว่ามันจะหันหัวหางของมันเนี่ยไปในทางทิศเหนือใต้ หมาที่ทดลองเนี่ยเจ็ดสิบตัวสามสิบเจ็ดสายพันธุ์บันทึกการอุจจาระ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง และปัสสาวะอีก ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสอง ครั้งเป็นเวลาสองปี
เอ๊ะ แต่ว่าแล้วเวลาเราเห็นที่แบบมันชอบไปแบบ ฉี่ใส่ยางรถอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วถ้ายางรถไม่ได้วางตามแกนแม่เหล็กโลกอ่ะ
อ่าอบันกล่าวมีเหตุผลขอตบมือให้ก่อน การเก็บตัวอย่างทั้งหมดเกิดขึ้นในที่โล่งแจ้ง
อ๋อ
ไม่มีรถยนต์ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีถนนอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างของการคิดแบบรัดกุมอย่าง
อ๋อ อ่า
ออกแบบการทดลองที่ดีแต่เขาก็สันนิษฐานหลายๆอย่างนะเฮ้ยหรือมันดูพระอาทิตย์เปล่าอันนี้ก็เป็นอีกสมมติฐานหนึ่งว่าหมามันไม่อยากแสบตามันก็เลยหันไปทางเหนือใต้
แต่ถ้า อ้าว
<laughs> สมมติฐานเหล่านี้เขาได้คำนึงถึงหมดแล้วแล้วเขาก็ได้แยกแยะความเป็นไปได้ออกมาอันนี้ไม่ใช่แน่นอนเป็นเรื่องของแม่เหล็กแน่นอนอันนี้ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดว่าเขาแยกแยะยังไงไปอ่านใน
อืม
paper ได้
ได้
ที่มันน่าสนใจคือนี้คือถ้าเกิดเราดูข้อมูลโดยรวมเนี่ย นี่คือเป็นวงกลมแสดงให้เห็นว่าทิศทางเหนือใต้ออกตกนะฮะถ้าเราดูจริงๆตลอดสองปีมันก็หมดเกือบหมดทุกทิศอะแต่เราต้องมาแยกอย่างนี้ฮะ เรามาแยกวันที่สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยค่อนข้างเป๊ะกับวันที่สนามแม่เหล็กโลกมันมีความแปรปรวนพอแยกออกปุ๊บเนี่ย วันที่สนามแม่เหล็กโลกเป๊ะเนี่ยนะรวมกันทั้งสองปีเนี่ย ผลชัดเจนเลยว่าหมาเนี่ย มักจะหันหัวไปในทางทิศเหนือใต้ ในขณะที่วันที่สนามแม่เหล็กโลกมีการแปรปรวนข้อมูลออกมากลายเป็นแรนดอมคือหันทุกทิศทางนึกออกว่าพอมันแยกแยะออกมาอย่างนี้แล้วมันถึงมันถึงมีน้ำหนักในการวิเคราะห์ไงว่าเอ้ยเห็นไหมมันมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจะจริงนะไม่ใช่แบบว่าเป็นการแบบมั่วๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันทำกันทำไม
เนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่ามันทำอย่างนั้นทำไมรู้แต่ว่ามันมีความสามารถในการดีเทคแนวสนามแม่เหล็กโลกได้เป็นเรื่องของแม่เหล็กแน่นอน
อืม